เอา
สวัสดีค่ะตีผีหัดค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่พี่บอก
เออ ตีผีบอกเนาะ
ตีผีบอก
ครับ
ฟันเราบ่ค่ะนี่
ฝันแล้วครับ
มื้อนี้ก็ได้
ฝัน
มื้อนี้บูลงมาหาอยู่พี่เล่นบ่อยู่ทง
ฝัน ครับ
ฝันดีแห้งอยากบอกแห้ง
ครับ
งวดเมื่อมื้อนึงได้มาเบิ่งเฮาได้สัมภาษณ์กันมั้ง
ได้มาอยู่
งวดเมื่อกี้นี่
ครับ บ่
แต่ว่า
บ่ออก
โอ้เลขเลขรูด
รุด
ครับเลขหลุด
อื
เด็กรุด
ครับ
ม
บอกตัวได้คือว่าหันไก่เคียงในจังจักหน่อยบ่
บอก บอก สี่หกหนึ่งกับสี่เจ็ดหนึ่ง
เออแม่บอกตีหกน้ำหนอกหกสอง
สี่ เออ
ครับ
ฟิตแต้มเดียวเนาะตีเนาะ
แม่น
ครับ
โอ้ยเอาไหมเอาไหมงวดนี้
สี่หกหนึ่ง
สี่หกหนึ่งแล้วก็สี่เจ็ดหนึ่งที่เพิ่นให้เนาะที่ว่าขี้ข้างคากนั่นนี่
แม่น
ครับ
<laughs> งวดนี้ฝันวางไดค่ะ
งวดนี้ฝันว่าเห็นเด็กน้อย ชื่อเด็กไอ้ลูกเจ้าของผู้ถ่ายคลิปนั่นล่ะครับ
ฝันฝันให้น้องใจบุญบ่
อ๋อ
ครับ
โอ้ฝันให้น้องใจบุญ
น้องใจบุญ
ครับ
ฝันวางไหนจ้ะนี่
ฝันว่ายามไปย่างเล่นย่างเล่นแล้วไปสวนกันกับน้องใจบุญ น้องใจบุญล่ะเฮ็ดจั่งซี้ใส่
เต้น <laughs>
<laughs>
น้องใจบุญฟ้อนเต้น
ครับ
ก็จังไปอีหยังแต่ว่าหางย่างสวนกันเราเห็นน้องใจบุญ
ครับแล้วบัดนี้หยุด แล้วบัดนี้ผมก็เลยหยุด แล้วบัดนี้น้องใจบุญเฮ็ดจั่งซี้ใส่ <laughs>
น้องใจน้องใจบุญน่ะทะลึ่งใจแต่
ครับ
ทะลึ่งมันยังมักเต้นเนาะ
อืม
ครับ
ปกติเพิ่นก็มักเต้นอยู่แล้ว
ครับ
อืม
เต้นใส่
ฝันจังซ้ำเนี่ย
ครับ ส่ำนี้สั้นสั้นส่ำนี้ล่ะ
เมื่อเหล็กสิอยู่น้ำนองบ่อีหยังสิบ่คะแม่นคุณตีจะตี
ครับ แล้วก็ฝันอีกฝันหนึ่งก็ฝันว่าเจ้าของไปลักขโมย ลักขโมยอิหยังของเขาเจ้าล่ะ
ได้ได้ของบ่
ไปอันในความฝันนี่ลากมาได้บ่ได้ได้ของมาบ่ค่ะ
บ่ไปลักแบบมั่วมั่วแหม แบบไปลัก แบบมั่วมั่วแบบคือจั่งขี้ขโมยนี่
เราหาบ่ได้ของมา
บ่ได้ของมา แต่เขาบอกว่าให้ซื้ออายุเจ้าของ สามสอง ที่ผมบอกสามสอง เที่ยใดก็ออกแต่สามศูนย์ คือจั่งฝันเห็นระเบิดก็ว่าซื้ออายุเจ้าของ
เออน้องออกสามศูนย์เนาะแม่นอยู่
สามสิบเอ็ดสามสิบสอง ก็ออกสามศูนย์
อืมสิมาให้อยู่บ่สามศูนย์นี่
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ไปให้น้องใจบุญ
ครับ
น้องใจบุญ
ใจบุญอายุเท่าไหร่
เอาตีตีได้ตีบ่หวันตีว่างไหน
ผมก็
ตีเองน่ะ
ค่ะแม่คุณตีจะตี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 แบบใด
ผม ผม ผมเดาอายุน้องใจบุญเนาะ
ตีเป็น
ผมก็ว่าน้องใจบุญอายุประมาณจักสามปีนี่ล่ะ ในแต่ว่าใน
โอ้แต่แต่
ในความมันบ่เป็นจริงก็ได้ ในความคาดเดานะ
น้องใจบุญเอ่อสองปีสี่เดือน
ครับ กับ พ.ศ.
พศน้องใจบุญเกิดพศบางนึงอะแม่สองห้าหกห้า
สองห้าหกห้า
ค่ะ
โอ้เด้
หกห้า
โอ้
เป็นงามเรื่องหกห้าหกหก
แต่ว่าผม
เกินหกห้าหกห้า
ผม
เขาหาบ่
ผมสิตีใส่
เพราะว่ามันสิสองเพิ่นสองปีกว่าแล้ว เพิ่นเกิดอ่าสิบสามเมษา
แต่ว่า แต่ว่าในทำ
เมื่อที่เป็นสิบสามแต่บอกเนาะ
แต่ว่าในทำนายฝันน่ะเจ็ด หนึ่งสาม
นั่นนั่น
แน่
ครับ
เห็นบ่สัตว์
เพิ่นเกิดวันที่สิบสามเมษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับในทำนายฝันเจ็ดหนึ่งสาม
บอก แม่นจ้ะ
หกห้าหกหก
เจ็ดห้าสาม
จ้ะสองสอง
ครับ ที่ไปเบิ่งอยู่เนี่ย
ไปเบิ่งทำนายฝันที่ว่าฝันเห็นเด็กน้อยเนี่ยบอก
ครับ ครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเขียนไป
มีเลขหยังล่ะติ
มีเอียงก็เจ็ดหนึ่งสาม
ถ้าทำนายฝันมีเลขหยัง
มีเจ็ดหนึ่งสาม
กับ
เจ็ดห้าหนึ่ง
อืม
อ๋อ
เจ็ดห้าหนึ่ง
อันว่าเรื่องหาเรื่องน้องใจบุญบอกเขาอยู่ตลอดเนาะเต้นหน่อยเนาะ
แม่นบอกอยู่ตั้งแต่ใดแต่ก็ออกอยู่เรื่อยๆเด้
จ้ะ แม่นค่ะ
ครับ
บ่ออกห้าน้อยก็ออกเล่าอยงสิเด้
แม่นค่ะ
ครับ
ส่วนห้าน้อยนี่ออกอยู่ตลอดที่น้องใจบุญบอก
อันหาหนึ่งนี่ที่
อืม ออกซุมื้อว่างสิซะ
ครับ
ในหน้าฝันยังก็เจ็ดหนึ่งสาม
ครับในทำนายฝัน
กับอีหยังอีกก็ สามห้าหนึ่ง
อ๋อสามห้ากับสามห้าหนึ่งบอก
เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ด เจ็ดห้าหนึ่ง
โอ้เจ็ดห้าหนึ่ง จึ๊บ ฟันเท่านี่ฟันสองอย่างนี่บอกค่ะ
ครับสิมาเล่าเรื่องคุณฝันเอ่อความฝันคุณยายสู่ฟัง
โอ้ที่บอกความฝันคุณย่านี่ก็ซื้อว่า
เพราะว่าผมก็เขียน
สุดยอดได้ฝันนี่
ผมก็เก่งเลขแล้วผมออกไปให้ยายเสี่ยงฝันนะครับ
อ๋อไปยายเตียงเบิ้ง
ครับ ครับ
คุณยายฝันว่าไหนจ้ะ
ยายฝันว่าผมเก่งเลข ผมเก่งเลขสี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์สี่
ค่ะ
กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์แล้ววันนี้เอาไปยายฝันเอาไปยาย
ให้ยายฝันเสียง
ให้ยายเตียงเสียง
เสี่ยง เรายายฝันว่า เอ่อ ไปแทงคนตายแทงผู้เฒ่าตาย
อืม อืม
ครับ ผมก็เลยตีผู้เฒ่าเป็นเก้า
อืมตายก็เป็นศูนย์
ตี อ่าตียายเป็นสี่
ยายเป็นผู้หญิง
ตี ครับตีคนตายก็เป็นศูนย์ครับ
เป็นศูนย์ โอ้ก็เลย
ครับ
มีเก้าศูนย์สี่มานำ
ครับ เท่านี้ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นเสี่ยงเลขนั่นมีหยังแน่ก็
มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สี่เท่านี้มีเท่านี้
อืมมันเขาแล้วบ่เนาะ
คันแท่งตายปานนี้เนาะ
ค่ะแจ้งตายแสดงว่าเลขเขาแล้วเด้
เลขเข้า
เลขอยู่มันมันตายแล้วนี่มันอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เจ็ดศูนย์เท่านั้น
ก็จังว่าโอ้ยให้ออกให้ท่านในเจ็ดศูนย์
เนาะ
ครับ
เอาเดี๋ยวเขียนเก้าศูนย์สี่นะเนาะตีเนาะ
ครับ
แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะ
ครับ
ศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง
นี่
ครับมีเท่านี้แหละครับเท่านี้แหละครับบ่มีหยังเพิ่มเติม
ตอนนี้เนาะ บัดนี้ส่วนคุณตีแบบว่าคิดชอบส่วนโตมักส่วนโตอหย่างสิมักมักตัวได้เป็นพิเศษป่ะคะเนี่ยเด็ก
มักเลขคุณยายครับ
มักเลยคุณยายมากกว่า
ครับเก้าศูนย์สี่
วงกลมได้ได้ป่ะคะ
ครับ
เด็กคุณยายมากกว่า หลังจากที่เอาเก้าศูนย์สี่ไปไปเสี่ยงกับฝันว่าเห็นเอ่อคุณยายฝันว่าได้ไปแท่งผู้เฒ่าตาย
ครับ แล้วคุณยายก็ฝัน คืนสองซ้อนดี ฝันว่าเจ้าของน่ะหัวโป หัวโป หัวโอก แล้วก็โปโนตุนูน
หัวนี่คือหล่นแต่ว่าของ
หัวโน
โล้นแล้วก็โป
โปคือ อ๋อหัวโน
แล้วก็อุ้มเด็กน้อยกินนม
อืม
อืม
หนึ่งสี่
ก็เท่านี้ล่ะ
ถือกันแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าหัวกโนเลย
อืม
ครับ
จะถือควันไป
จะค่อย
ครับ
จะค่อยตีแล้วตีถือคัก
ครับ ครับ
เขาตีเอา
เอาโซ่เลขเลยค่ะ
ครับ
เออเลขค่ะ
นี่เนาะระวังของคุณตีผีบอก
ครับ
มันมั่นใจเลขฝันคุณยายเนาะ
ครับ
นี่เต้นหน่อยอ่านอ่านเลขรถ
โอ้ บ่เว้าหลายเจ็บคอ
ได้แห้ง
สรุปโลด
สรุปเลยค่ะ
สรุปเลย เลขตี๋ผีบอกงวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดกข้อหกหกค่ะ เพิ่นฝันเกี่ยวน้องใจบุญ เพิ่นก็เลยไปเบิ่งทำนายฝันจะมีเลขอยู่สองชุดน้ำกันค่ะ ก็มีเจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดห้าหนึ่ง ส่วนข้างล่างนี่ เพิ่นฝันเกี่ยว
คุณยายครับ
บ่แมน เพิ่นเอาเลขสามตัวสามชุดนี่แหละค่ะ ไปให้คุณยายเสียงเนาะ
ครับ
บัดนี้คุณยายเพิ่นก็ฝันดีเด้ฝันว่าเพิ่น ไปแท่งผู้เฒ่าตาย
ผู้เฒ่าตาย ค่ะ
บัดนี้เพิ่นตีก็เลย มัก
เก้า
สามตัวแน่นๆนี่แหละค่ะ
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่แล้วก็ตัวร่องก็มาเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ
ครับ
มันยกโจมงาม
นี่แต่ตัวงามๆ
ครับ
แต่ว่าอายุน้องใจบุญไม่ต้องเขียนก็ได้หรอกเนาะเพราะว่า
บ่ได้
ครับ
มันสิหลายตัวเนาะ
เพราะว่า
ครับ
มีอันนั้นแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งปีสี่เดือนก็คือเฮ็ดยังไงล่ะ
หนึ่งปีสี่เดือน
หนึ่งสี่ศูนย์ลดบ่
ครับ
อันนั้นบ่เขียนล่ะ
เนาะ เอาไม่ต้องเขียนหรอกเนาะ
บ่เขียนแล้วครับครับ
อ่ามันมีเลข
เลขทำนายฝันแล้วเนาะ
ของเพิ่นอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
แมนค่ะ
อันนี้คือฝันเกี่ยวซื่อๆเนาะ
ครับ
อ๋อ แท็กซี่แล้วล่ะเนี่ย
หน้าที่ก็สมควรอยู่ดิพอได้อยู่ดอกจักหน่อย อีกจักหน่อย
เอาสิอวยพรให้เด้อครับ
เนื้ออวยพรเอาอวยพรลืม
อ๋อมีอวยพรพร้อมบาดเนี้ย
ว่าติบอกอยู่นี่
กำลังจะสิบอกบอกได้
เอาอวยพรให้
บอกก่อนโลด
เอฟ ซี เลยค่ะคุณตี
ขอให้ เอฟ ซี รวยถูกหวย ถูกเบอร์กันทุกคน ขอให้มั่งมี เจริญพร
อ้าว
ขอบคุณตีหลายๆค่ะเนาะที่บุกลงมาเปีย
ขอบคุณค่ะ
บุกลงมานอกทงกลางทงหน้าเปียมาให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ห้องก็อยู่หม่อง
ครับ
พระเอิญยังหลังนี่เจ้าเนาะ
สถาน
สถานปฏิบัติธรรมเนาะ
ปฏิบัติธรรมค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณตีเป็นฟันดีเพิ่นอยากเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ
ครับ
เอาซ้ำนี่แหละเนาะรบกวน
ครับ
อ่าคุณตีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับ
ค่ะ